ธุรกิจติดดาว
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในทุกๆบ่ายวันศุกร์กับดิฉันลูกหนูพิมพ์ภัทราอ่วมพลอย และรายการธุรกิจติดดาวค่ะสำหรับช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะ จะไปติดดาวให้กับบริษัทอุดรกระจกรถยนต์จำกัด ธุรกิจค้าปลีกที่การันตีด้วยรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติ จากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้บูมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะ อากาศก็ร้อนอบอ้าวแดดก็แรงแรงนะคะ บูก็เลยตั้งใจจะมาติดฟิล์มกรองแสงใหม่ซะหน่อยค่ะ ได้ข่าวมาว่าในจังหวัดอุดรธานีเขามีร้านติดตั้งกระจกรถยนต์แล้วก็ฟิล์มกรองแสงที่ได้มาตรฐาน แล้วก็บริการแบบครบวงจรค่ะ เดี๋ยวเรานะคะเข้าไปใช้บริการข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ พี่สมนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรให้บริษัทอุดรกระจกรถยนต์รับใช้คะ
พอดีว่าวันนี้บูจะมาติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์ค่ะ พี่สมนได้ข่าวมาว่าที่อุดรกระจกรถยนต์พร้อมที่จะให้คำแนะนำลูกค้าในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มาถูกที่แล้วค่ะน้องบลูเพราะว่าที่นี่นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญและผู้ชำนาญเรื่องของกระจกรถยนต์และฟิล์มกรองแสงค่ะ
จุดเด่นและความพิเศษของบริการของอุดรกระจกรถยนต์เนี่ยค่ะก็คือเรื่องอะไรคะพี่สมนคะ
คือเรื่องของการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของกระจกรถยนต์นะคะคืออย่างนี้ค่ะเวลาที่ลูกค้าเข้ามาแล้ว เจอปัญหาเรื่องของกระจกรถยนต์แต่ละรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะเข้ามาปุ๊บเขาต้องการที่จะได้รับคำตอบได้รับคำแนะนำเราให้บริการเขาจนเขาพึงพอใจนะคะสามารถที่จะตอบคำถามลูกค้าได้สร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้ลูกค้าก็จะเชื่อมั่นเรา19 ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าเราคือผู้เชี่ยวชาญกระจกรถยนต์ไม่ใช่แค่เฉพาะจังหวัดอุดรธานีนะคะอีสานเลยค่ะ
ค่ะ ทั่วพื้นที่ในภาคอีสานเลยแล้ว
ใช่รวมถึงประเทศลาวด้วย
อ๋อส่งออกให้กับประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ค่ะ ถูกต้องประเทศลาวคืออย่างนี้ค่ะด้วยความที่เขายังไม่มีเรื่องของคนที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการติดตั้งส่วนใหญ่ที่ไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการติดตั้งกระจกรถบัสรถทัวร์และโดยเฉพาะตอนนี้นะคะ AEC ที่กำลังจะเกิดขึ้น AEC เนี่ยอุดรเป็นถือว่าเป็นเส้นทางที่จะไปเชื่อมโยงสู่ประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจีนลาวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย AEC เนี่ยจะส่งผลให้ในอนาคตเนี่ยอุดรเนี่ยเหมือนจะเป็นเมืองเศรษฐกิจนะคะเป็นเมืองเศรษฐกิจที่วันนี้ที่เราอยู่ต้องบอกว่าเราเริ่มรากฐานมานานแล้วเนี่ยทำให้เราเข้าใจเมืองเราเข้าใจเรื่องของ AEC มากขึ้นแล้วเราก็เตรียมพร้อมรอรับนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการปรับโครงสร้างองค์กรเพื่อรอ
ค่ะ
AEC เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เราปรับตัวได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะสำหรับอุดรกระจกรถยนต์ที่ให้ความสำคัญในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็การบริการค่ะในช่วงหน้าค่ะบูจะมาหาคำตอบว่าทำไมอุดรกระจกรถยนต์ถึงได้รับรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวค่ะมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ธุรกิจติดดาว
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการธุรกิจติดดาวกันต่อค่ะ และช่วงนี้นะคะบูก็ยังอยู่กับพี่สมนค่ะ เจ้าของอุดรกระจกรถยนต์ค่ะ พี่สมนคะบริเวณที่เราสองคนยืนอยู่นี้ก็คือจุดติดตั้งกระจกรถยนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จากที่บูเดินดูเนี่ยจะเห็นมีว่ารถยนต์หลายขนาดเลยที่มาใช้บริการตั้งแต่รถเก๋งรถกระบะ ไปจนถึงรถบัสคันใหญ่ ๆ แบบนี้เลย
ใช่ค่ะอุดรกระจกรถยนต์นะคะสามารถที่จะรับติดตั้งนะคะกระจกรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่
ค่ะ แล้วลูกค้าเนี่ยค่ะจะเป็นกลุ่มไหนบ้างคะ
โอ้มีทุกกลุ่มเลยนะคะของเราก็จะมีอย่างลูกค้าที่ walk in ทั่วไปนะคะมีประกันภัยนะคะมีลูกค้าเงินสดมีลูกค้าเต็นท์มีลูกค้าศูนย์บริการแล้วก็มีอู่ด้วยค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ก้าวแรกที่บูก้าวเข้ามาในอุดรกระจกรถยนต์เห็นการบริการยิ้มแย้มแจ่มใสการต้อนรับของพนักงานจนมาถึงการติดตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการติดตั้งนี่ก็ต้องมีความชำนาญและตรงนี้พี่สมนมีวิธีการบริหารจัดการบุคลากรในองค์กรยังไงบ้างคะ
แน่นอน ค่ะ อย่างไรใช่ไหม คนที่นี่ประมาณ170คนนะคะวิธีการของเราคือเราจะสร้างมาตรฐานของการดูแลพนักงานในแผนกช่างนะคะก็จะต้องมีคู่มือในการที่จะดูแลให้เขาเนี่ยเริ่มปฏิบัติตัวในการที่จะเป็นช่างทำอย่างไรตั้งแต่ first step เลยนะคะเหมือนกันค่ะพนักงานขายเข้ามาก็จะต้องมาทำอย่างไรมี first step มีคู่มือมี standard ให้เขาเพื่อศึกืษาหลังจากนั้นหลังจากเขาศึกษาไปแล้วเขาก็จะปฏิบัติตามนะคะโดยที่ยึดคู่มือนี้แหละเป็นหลักหลังจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องมีการบ่มเพาะนะคะอบรมฝึกอบรมนะคะให้ข้อมูลให้ความรู้ประชุมตลอดเวลา
อ ม ค่ะ ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมอุดรกระจกรถยนต์ถึงได้รับรางวัลสุดยอด SME ประจำปี 2555 ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะรางวัลหลากหลายรางวัลที่วางอยู่ข้างหน้าเราสองคนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นเครื่องการันตีค่ะว่าอุดรกระจกรถยนต์นั้นมีศักยภาพในการบริหารองค์กรและก็ได้มาตรฐาน ซึ่งพี่สมนเองเข้าร่วมการประกวดนะคะ SME แห่งชาติในหลายๆปี
ค่ะ
ตรงนี้เองพี่สมนเข้าร่วมการประกวดได้ยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกเลยเนี่ยเราคิดว่าเรื่องของรางวัลเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับอุดรกระจกรถยนต์นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เรามีวัตถุประสงค์ในการที่จะพัฒนาองค์กรนะคะคือทำอย่างไรนะคะคนในองค์กรของเรานะคะถึงจะมีเรื่องของการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่พัฒนาคนพัฒนาฝีมือเราก็จะนำพนักงานเราเนี่ยเข้าไปฝึกเข้าไปอบรมแล้วก็หมั่นให้ความรู้อย่างสม่ำเสมอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเชื่อไหมคะว่าก็มีผู้แนะนำว่า
ค่ะ อื ม ค่ะ
ทำไมเราไม่ส่งผลงานเข้าประกวดเนื่องด้วยจากการที่เราบ่มเพาะพนักงานของเราเนี่ยทำให้เกิดเขาเรียกว่ามาตรฐานซึ่งโดย
ค่ะ
nature เราก็ไม่รู้ตัวเลยนะคะว่านั่นคือคำว่ามาตรฐานแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของการส่งผลงานเข้าประกวดในปี
อื
54 กับ
ค่ะ
ทางสสว
ค่ะในปีแรกได้รับรางวัลชมเชยในเรื่องของธุรกิจค้าปลีกสิ่งที่ได้รับกลับมาคืออะไรคะ
ค่ะ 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 คือเราได้รับรางวัลชมเชยนะคะของปี 2554 ซึ่งพอเราได้รับรางวัลชมเชยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรามาถูกทางแล้วนะเพียงแต่ว่าทำยังไงเราถึงจะไปก้าวไปสู่การเป็นสุดยอดนะคะดังนั้นแล้วเมื่อหลังจากที่เราได้รับรางวัลแล้วปุ๊บเนี่ยเรายิ่งพัฒนาองค์กรให้เข้มข้นมากขึ้นถึงแม้เราจะยังได้ชมเชยอยู่เราก็ยังคงจะต้องพัฒนาอยู่ต่อไปอย่างเรื่อยๆ
แล้วในส่วนของสสวเองเนี่ยค่ะเขามีเกณฑ์ในการตัดสินหลายๆองค์กรตรงนี้เขามีเกณฑ์ในการตัดสินยังไงบ้างคะ
ก็ในครั้งแรกนะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะมอบรางวัลเนี้ยพี่คิดว่าไม่ได้ง่ายเลยนะคะคือเขาจะต้องมาตรวจสอบว่าในสิ่งที่เรานำเสนอโปรไฟล์ของเราไปเนี่ยเรานำเสนอไปมันเป็น nature ของเราจริงหรือไม่คนที่อยู่กับเรามีความสุขจริงหรือไม่นะคะและลูกค้าได้รับการดูแลแล้วก็พึงปฏิบัติอย่างที่เราพูดไปหรือไม่คือทุกๆอย่างเนี่ยต้องโปร่งใสนะคะเพราะนั้นแล้วเนี่ยในการตรวจสอบกลับเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูแค่ด้านเดียวดูทั้งคู่ค้าดูทั้งลูกน้องและดูทั้งลูกค้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกๆส่วนเนี่ยมันต้องประสานไปในทิศทางเดียวกันถึงจะเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่แท้จริงนะคะแล้วก็ถึงจะสามารถจะไปพิชิตรางวัลตรงนี้ได้
วันนี้อุดรกระจกรถยนต์ก้าวมาเป็นสุดยอด SME แห่งชาติในกลุ่มธุรกิจค้าปลีกแล้วเราได้อะไรคะจากการที่เราได้เป็นสุดยอด
คือทุกๆอย่างนะคะล้วนมาจากการที่อย่างที่บอกว่าเราต้องการพัฒนาองค์กรของเรานะคะอะไรที่เป็นข้อดีอยู่แล้วเรายังคงไว้และก็พยายามเติมที่จะทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีกแต่อะไรที่เป็นข้อเสียนะคะเราก็พยายามที่จะ จำกัดข้อเสียนั้นซะหรือว่ากำจัดไปเลยนะคะให้สิ้นซากไปเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าการที่องค์กรไหนก็แล้วแต่นะคะหมั่นเติมเขาเรียกว่ารู้เขารู้เรารู้ตัวเราเนี่ยให้มากๆเนี่ยนะคะก็จะทำไปให้ไปสู่การพัฒนาเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยเขาเรียกว่า รู้ทันรู้ว่าตอนนี้เราเกิดอะไรขึ้นกับองค์กรเราบ้างเมื่อเรารู้ทันเราก็ต้องมาปรับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างองค์กรไม่ว่าจะเป็นปรับอะไรก็แล้วแต่ปรับเพื่อให้เราอยู่รอดปรับเพื่อให้แข่งขันได้ปรับเพื่อให้วันหนึ่ง AEC เข้ามาเราจะสามารถแค่มีคู่แข่งที่มาจากต่างชาติและเรายังคงสามารถอยู่รอดแล้วก็ครองใจทั้งคนไทยและคนต่างชาติและสามารถยืนหยัดในตลาด AEC ได้
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างของผู้ประกอบการ SME ค่ะที่มีความมุมานะตั้งใจและก็มีความคิดที่แตกต่างจนสามารถทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้นะคะและวันนี้รายการธุรกิจติดดาวต้องขอขอบพระคุณพี่สมนเป็นอย่างสูงที่มาให้ความรู้กับทางรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
สสว เชื่อมโยงนโยบายรัฐ เพื่อความสำเร็จของ SME อย่างยั่งยืน
ทางรายการขอติดดาวให้กับอุดรกระจกรถยนต์ บริษัทที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากร และมาตรฐานงานบริการ จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นสุดยอด SME แห่งชาติ กลุ่มธุรกิจค้าปลีก
ธุรกิจติดดาว